ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผม kizz skizz นะครับผม ก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่หายไปนานเพราะว่า ขี้เกียจนะครับผม โอเควันนี้ก็อยู่ในเกม The World Darkness นะครับผม เป็นเกมเอาชีวิตรอดครับ Survival นั่นเองเนาะ โอเคพอขี้เกียจตัดต่อแล้วไป อะไรครับเนี่ย โอเคมาครับผม นี่ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับผมที่ออกมาได้ก็ไม่นานเท่าไหร่แหละ ผมก็ไปเล่นมาแล้วนิดหน่อยนะครับ โอเคกดเริ่มไปเลย เปิดมาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมไปสคริปต์ไป เกิดมาเราก็จะไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็ลงโจอย่างนี้แหละ มีให้ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นนะเนี่ย อ๋อ อย่างอื่นเลยครับท่านผู้ชม ไป ได้มีดมาแล้วครับผมได้ขวานมาแล้ว ได้บูบินได้ บูปลิ้นครับมีดมาแล้ว มีดหินครับมีดหินโอเค เอามีดหินออกมาก่อนอันนึง แล้วก็เอามาอีกอันนึงครับผม เรียบร้อยมากดใช้มา โอเคครับเราก็จะใช้เป็นดาบคู่เนาะแต่จริงๆแล้วผมจะเล่นเป็นสายดาบโล่นะ ไม่ใช่มีดคู่เนาะ มันมี เกมนี้มันมีอาวุธหลายแบบนะครับผมมันมีมีดมีดาบ มีสเปียร์ มีอะไรอีกล่ะ มีอาวุธประเภททุบหรือค้อนนั่นเอง แล้วก็มีคาถากับธนูเนาะ ชุดเกราะก็มีนะครับเกมนี้ชุดเกราะก็มี โอ้โห และคือเดินอย่างอืดครับผม ไป ต่อเรื่อยๆครับต่อเรื่อยๆ เสียงที่หลังนะครับผมก็ไม่ต้องงงเนาะ ก็จะอาจติดขัดบ้างนะ ก็พักเสียงที่หลังเอาก็งี้นะฮะ โอ้โหเดินไปเดินมาจะค่ำแล้ว ถ้ำอยู่ในเนี้ย ก่อนเข้าถ้ำจุดไฟก่อนอ๋อไม่มีไม้อีก มาเก็บไม้ก่อน ตัดเอาเลยดีกว่าครับผมมา การตัดไม้นะครับผมก็จะ กดรูปขวานะอยู่3ครั้งเนาะไม้ถึงจะล้ม การขุดอะไรก็ช่างครับก็จะใช้ประมาณ3ครั้งเนาะ ยกเว้นไอ้เคลนั่นน่ะไอ้ดินเหนียวอ่ะที่มันเป็นก้อนส้มๆอะครับ โอเคตื่นมาตอนเช้าแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเราน่าจะลงถ้ำกันต่อนะมันมีถ้ำด้วยนะครับ จะไปเคลียร์บอสครับผม เคลียร์บอสเพื่อเอาเนี่ยมาซ่อมไอ้กองดินอะไรเนี่ย เมื่อเราซ่อมเสร็จเราก็จะได้เป็น blueprint ของ pickaxe เนาะ pickaxe หินโอเค ฆ่าหมูไปก่อนให้ได้กระดูกมาด้วยเว้ย เดี๋ยวมาเอากระดูกหมูก่อนครับแป๊บนึง โอเค เดินไปต่อครับผมตรงไหนเป็นถ้ำเอ่ย เก็บท่อนไม้ก่อนหนึ่งที โอเคครับเจอครับตรงนี้คือปากทางเข้าถ้ำเนาะ อ้าวเจอกระต่ายด้วยครับผมจัดไป39 damage แล้วก็37 damage โอเค น่าจะเป็นหนูนะเมื่อกี้ที่เราฆ่าไป โอ้โหเจอหมูด้วย โดนไป2ทีไม่ตายครับผม โอเคเรียบร้อย มา ครับทอสมาก่อนครับผม แล้วคบเพลิงนั่นเอง โอ้โหของอย่างเยอะครับผม มา เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ ก็เพราะภาษาไทยมันดูแบบมันยังบักๆอยู่นะบางอันนะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยตีตายยากจังเลย มันเป็น elite ค้างคาวครับมันก็ตีตายยากผิดแบบนี้แหละ เนี่ยมันจะ bug เนี่ย นี่ครับเวลาเปิดหีบก็จะ bug ขึ้นมาด้วย จริงๆแล้วมันต้องเป็นคำว่าเปิดแบบปกติแต่นี้มันเป็นแบบ ยกเลิกเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ โอเคมา ต่อ โอ้โหห้องใหญ่นะครับตรงนี้ มีศัตรูไหม ดูแล้วไม่น่ามี โอเค มาทำลายแจกันก่อนครับ ทำลายแจกันเสร็จก็มาเอาท็อตเนาะ วิธีการเอาท็อตนะครับผมก็จะเป็นการ กด ตรงจุดที่ ท็อตอยู่นะฮะกดข้างหลังมันนะ มันติดอยู่กำแพงใช่ปะแล้วก็กดตรงกำแพง แล้วมันก็จะเอาท็อตลงมาให้นะโอ้โหของเต็มซะงั้น เอาท็อตลงมาให้แล้วก็จะสามารถเอามาใช้ได้นะครับผม ก็จะเป็นท็อตแบบนี้เลยดีๆแบบนี้เลย ตอนนี้ของเต็มเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้มั้ง เจอกี้อันหนึ่ง ไปเดินต่อครับผม มีค้างคาวอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวมาสำรวจห้องในก่อนไหม โอเคห้องในเป็นทางลงนะครับ ต้องไปค้างคาวนั่นแหละ ค้างคาวมาไวจังครับ ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยมันสปอนแล้วโอเค เรียบร้อยครับผม เจอกี้อีกแล้ววะ เจอกี้เยอะจัดชาติ มีตัวอะไรไหม ไม่น่ามีครับผม อ้าว เก็บแร่เหล็กได้เฉย วัด เก็บเจอกี้ไม่ได้แต่เก็บแร่เหล็กได้ครับโอ้โห สงสัยผมอ๋อคงกดใช้กุญแจไปไงโอเคโอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวก็น่าจะเป็นการลงไปตีบอสแล้ว เก็บมันก็เก็บไม่ได้แหละ ของก็เต็มแล้วนะครับไปลงไปตีบอสต่อ อะไรเดี๋ยวออกมาก่อนแป๊บนึง โอ้โหค้างคาวอีก เดี๋ยวหายไปไหนแล้ว โอเคเจอแล้ว surprise damage ไปหนึ่งที ปึ๊บ ไม่ตายว่ะโอเคเรียบร้อย3ทีตาย เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาข้างบนก่อนแป๊บนึง ทิ้งของก่อนครับผมเอามา drop ของก่อน drop ไว้ drop ไว้ drop ให้หมดครับ ลงไปตีบอสเราไม่ได้ใช้พวกนี้อยู่แล้วเนาะ โอเค drop ไป เหล็กก็ drop ไป หินก็ drop ไปก่อน ยังไม่ใช้ กระดูกนะ drop ไป เมล็ดเวทมนต์ก็ drop ไปครับผม มาลงต่อครับทีนี้ เอาของมาวางไว้ก่อน เกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างยากเลยนะเพราะว่าเป็นเกมที่ตายง่ายมาก ทั้งหิวตายแล้วก็ แบบเวลาเราลงมาฟาร์มอย่างเงี้ยเลือดน้อยๆแล้วไม่ยอมกลับคืออาจตายได้นะ เพราะว่า มันมีดักนะครับผมในถ้ำบางแห่งนะ กับดักบางอันนี่คือทีเดียวคือจอดเลยนะ มาเก็บเจอกี้ก่อนครับ เดี๋ยวสมุนไพรไฟผมค่อยมาเก็บที่หลังก็ได้นะ โอเคขอเพิ่มอีกหนึ่งที ก็จะลงไปตีบอสแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมไปตีต่อ เมื่อกี้ว่าจะตีแต่ของมันเต็มครับมันเก็บศิลาไม่ได้เนาะ มา ประตูทางเข้าอยู่ด้านหลังครับไปต่อ เปิดประตูบอสมามีอะไรไหมไม่มีว่ะ เดินมาเรื่อยๆครับผม กด stealth มา เจอไหม โอ้โห นี่ครับบอสตัวแรกก็จะเป็นบอสหน้าตาประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบ ผู้คุ้มกัน ที่ถูกลืมนะครับผมชื่อมัน โอ้โห มันก็เป็นบอสตัวที่อ่อนที่สุดเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันตีเบามากนะครับผม ก็ยังว่านะครับมันเป็นบอสตัวเริ่มต้นเนาะมันก็เลยไม่ได้เก่งอะไรมากเนาะ ได้ปลากับเจอกี้มานะครับอันหนึ่ง ไปเดินต่อครับ มาเอาศิลาก่อน ถ้าใครเคยดูจะรู้นะครับผมว่าต้องมาเอาศิลาก่อนนะถึงจะทำอย่างอื่นได้ ไปขึ้นทางเข้าป่านี้ดีกว่า มีทางเข้าแล้วก็ทางออกอีกทางหนึ่งเนาะ ไป เอาศิลามาใส่นะครับผม มาใส่ไอ้แท่นหินเนี่ย ซากหินแสงสว่างเนี่ย ซากแสงสว่างเนี่ย พอใส่ปุ๊บเราก็จะได้ บูปรินมาเยอะนะครับก็เดี๋ยวมา สร้างกองไฟเดี๋ยวลืมเก็บไม้มา นี่ไงเจอแล้วไป โอเคได้มาแล้วเดี๋ยว ไปสร้างกองไฟก่อน นี่ครับหลุมไฟเนี่ยกดแล้วก็เลือกแล้วก็สร้างไป confirm ก็ถ้ายินเสียงอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเสียงพัดลมเอง นะเสียงแบบฟูฟูฟูเบาๆอ่ะเสียงพัดลมนะครับผม ตีไป หมาป่าครับโอเค เสร็จเป็นหนึ่งแล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ นี่เป็นเกราะเนาะเกราะของเกราะกลไก ดูท่าจะทำยากแฮะ แต่ก็บวก status ค่อนข้างดีอยู่เนาะ บวกเกราะมา9เนาะ9หน่วย ถือว่าเยอะนะสำหรับ9หน่วย เดี๋ยวลงมาเอา flint ก่อน ลงมาเก็บ flint ก่อนครับเราจะ craft เป็น pickaxe เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะบุก world ต่อเลยครับผม ไป อ้าวหิวซะงั้น ทำไงดี มีอาหารไหม มีเนื้ออยู่1ชิ้น1ชิ้นก็ได้ครับเดี๋ยวกินเนื้อไปก่อน โอเค เดี๋ยวมาเก็บอาหารในพวกนี้ด้วยไป เดินมาปรุงสุกต่อ ที่จริงมันกินดิบๆก็ได้นะครับผมแต่ควรจะกินสุกดีกว่านะเพราะว่า มันจะเพิ่มหลอดอาหารเยอะกว่านะครับเกมนี้อาหารค่อนข้างหายากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ save อาหารไว้หน่อยเนาะ มันหายากนะ ไปกิน อิ่มแล้วก็ดื่มน้ำด้วย เติมน้ำครับทีนี้ แล้วก็เอามา ต้ม เรียบร้อย ไปได้เวลาแล้วเก็บท่อนไม้ไปหนึ่งที ขุดหินครับผม คือแต่ก่อนนะครับผมตอนอัป patch มาใหม่ๆนะ มันมีบั๊กนะครับที่ไม่สามารถ จุดไฟได้จุดไฟเนี่ยไฟไอ้กองไฟเนี่ย เวลามันดับมันจะต้องให้ใช้ฟืนนะครับผมฟืนหรือท่อนไม้แหละ ใช้ในการจุดนะครับมันเอาใส่ไม่ได้และรวมถึงไอ้ ซาก แห่งแสงโบราณเนี่ยมันก็เอา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าแผ่น จารึกนะมันเอาใส่ไม่ได้นะครับผม โอเค มากันต่อ ตัดไป เดินต่อครับผม โอ้โหค่ำแล้วต้องไปนอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาคาบโต๊ะไว้ก่อนคาบโต๊ะไว้ตรงนี้โอเค เอ๊ะเดี๋ยว มันติดนี่หว่า มันติดหินสลักไอเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้แก้ทีหลังครับผมเดี๋ยวไว้แก้ทีหลัง โอเคมาดูว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง อ๋อมีใหม่ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวไปก่อน จุดไฟ แล้วก็เก็บพุ่มไม้มาเราจะคราฟเป็นเชือกเนาะ อ้าวหนูอยากไฟหนูอยากไฟมาดิ ปามีไปหนึ่งทีเงาลางร้ายเงาลางร้ายว่ายังไงเรียบร้อยครับผมไม่รอด ได้มาเป็นตะกร้าก่อนโอเคเอาตะกร้าก่อนก็ได้ที่จริงว่าจะคราฟเชือกนะแต่ก็ช่างเถอะ มาเก็บอาหารไปครับผม เจอกี้ปลาย่างแล้วก็เจอกี้สมอลเจอกี้ มันฝรั่งเนื้อเก็บไป โอเคเดี๋ยวเอากระดูกเอา อะไรก่อนดีไปนอนก่อนดีกว่า อ้าวมีหมูป่ามาครับผม มาไฟไหมล่ะหมูป่าเอาดิ เรียบร้อย เก็บเนื้อมาก่อนได้เนื้อฟรีมาอันหนึ่ง อะไรอะไรเรียบร้อยโดนไปหนึ่งที อ้าวลืมดับไฟซะงั้นไม่เป็นไร ลืมกดคบเพลิงให้มันดับลงนะครับผม มันก็จะเสียคบเพลิงฟรีไปบ้างเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะ มาทำอาหาร ไม่ทำกันดีกว่าเรามา เก็บของก่อน อะไรเนี่ย โอเคเอา เนื้อเดิมออกมา เอาเนื้อเดิมไปกินก่อนนะเพราะว่าจะเน่าเร็วกว่าเนาะถ้าได้เมื่อคืนไว้นะฮะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเสียงก็อาจจะ ยังไงอาจจะ แก้ไขช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับผมโอเค ตายเป็นหนึ่งครับผม โดนฟันไปอีกหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อย มาตัดไม้ก่อนสักหน่อย เอาไม้สักหน่อยครับผม เฮ้ยมีเสือว่ะมีเสือดาวว่ะ ปามีดไปหนึ่งที สองที แล้วก็ฟันปีกสองทีก็เรียบร้อยครับผมไม่ได้แตะตัว โอเค เอ้ยกระตุก คือตอนเล่นนะมันไม่กระตุกครับผม แต่รู้สึกว่ามันจะกระตุกในคลิปนะเพราะว่าตอนผมเล่นมันไม่กระตุกเลยนะ มันค่อนข้างลื่นนะรู้สึกว่า เวลาอัดออกมาแล้วมันจะอืดๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เรียบร้อยครับเจอกระต่ายก็ฆ่าไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ได้เนื้อเหล็กมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปคราฟ เดี๋ยวเข้ามาในนี้ก่อนเข้ามาเอาของก่อนครับผม มันมีของเหลืออยู่เนาะในนี้เดี๋ยวเข้ามาเอาของกันแป๊บนึง โอเคมาขุดเหล็กครับ ไฟดับมา หินต่อครับผม อ้าวมีเงาลางลายมาอีก เดี๋ยวเราเอาท็อตออกมานะเวลาเจอไอ้ตัวเนี้ยให้ใช้ให้จุดไฟนะครับผม มันก็จะอ่อนแอลงมากๆเลยนะ อ้าวค้างคาวมาจากไหนลูก อ้าวมาอย่างนี้ก็ตายดิลูก โอเคขุดเสร็จก็ เปิดแมปดูครับโอเคมีด้านขวาอีกเนาะโอเคเดินไป ก็น่าจะมาเก็บสมุนไพรไฟด้วยเนาะ โอเคมาฟาร์มของออกให้หมดนะครับผมสำหรับ ในถ้ำ โอเคขุดเกลือมา ขุดซอลมา เจอหนูเมื่อกี้ ไหนวะนี่ไงเจอแล้ว ที่ผมฆ่านะครับเพราะว่าจะเอาเลเวลเนาะเวลาฆ่าสัตว์มันจะได้เลเวลด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเจอก็พยายาม ฆ่าให้ได้นะ หรือถ้าเลือดน้อยก็หลีกเลี่ยงนะครับผมหลีกเลี่ยงการปะทะเนาะ แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีการปะทะอะไรมากหรอกเพราะว่า มันก็เพิ่งจะ ด่านแรกเองมันเพิ่งจะ โบแรกเองนะครับผมเกมนี้มันเป็นแบบเปิดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว part หน้าผมจะไป map ที่2ให้ดู world ที่2ให้ดูนะครับ แต่ map ตอนนี้ก็มาตั้งตัวที่ map แรกก่อนเนาะโอเคมา เก็บไปครับผม สิ่งที่ฟาร์มมาเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเก็บ กระดูกสัตว์มาไว้ตรงนี้ด้วย กระดูกหมูป่าเนี่ย อ๋อ ทำต่ออะไรต่อดี โอเคเก็บแร่เหล็กมาก่อน แล้วก็เอาไปเก็บไว้ อ๋อมีเมล็ดพืชใช่ปะ เอาไว้ไหนดีเอาไว้นู่นก็แล้วกัน ไปครับผม มาฟาร์มของต่อครับ มาฟาร์มของต่อเรื่อยๆนะ ช่วงแรกก็เน้นฟาร์มไปก่อนแต่จริงๆมันก็ฟาร์มทั้งเกมนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าคุณไม่ฟาร์มคุณตายนะสำหรับเกมนี้ครับ โอเคตัดพุ่มไม้ไปเรื่อยๆ เก็บมาครับผมฟาร์มให้หมดเนาะ เดี๋ยวเราฟาร์มหมด ก็น่าจะได้เวลาแล้วแหละ แค่นี้ก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ มา โอเค มาครับเชือกไว้ก่อน ปั๊บ2 อัน เดี๋ยวเดินเล่นก่อนก็ได้ เดินเล่นรอเชือกก่อนก็ได้ครับผม ก็โอเคครับผมก็ น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวเก็บเชือกมา ไปย่างเนื้อก่อนไหมเนี่ยโอเค นี่ก็เป็นอะไรเนี่ยไม่รู้ ก็โอเคครับนะ คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยว part หน้านะจะมาไปตะลุย world ที่2ให้ดูนะ part หน้าน่าจะมาอีกประมาณ1อาทิตย์นะครับผมเพราะว่า ก็ไม่ค่อยอยากจะทำหรอกขี้เกียจนะ แต่ก็ต้องทำนะครับผม โอเค สำหรับ part นี้ก็น่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็น่าจะพักไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาไว้ต่อกัน part หน้านะครับผม สำหรับ part นี้ก็โอเคครับผม bye แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย